สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับวันนี้ก็อยากจะมาบอกว่า มีแพลตฟอร์มน้องใหม่นะครับที่ถือว่า กำลังเปิดตัวได้อย่างดีนะครับสำหรับกระแสตอบรับที่ เป็นไปได้ สวยงามนะครับก็คือBEEfast Thailand ก็คือพูดง่ายว่าเป็น บริษัท Delivery น้องใหม่ของคนไทยที่เพิ่งเปิดตัวขึ้นมานะครับผมก็ยินดีนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทางบริษัทได้จะส่งเสื้อมาให้ทดลองใช้นะครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของ partner คือด้วยความที่ เป็น partner ของค่ายอื่นๆอยู่แล้วอ่ะเราก็ เรียกได้ว่าอยากจะทดลองงานอะไรที่มันใหม่ๆแล้วยิ่งเป็น Delivery ของคนไทยเพื่อคนไทยผมว่าการที่เขาเป็นคนไทยแล้วมาทำบริษัท Delivery ต้องเข้าใจในปัญหาของคนไทย ที่จะต้องการอะไรต้องการเพิ่มอะไรต้องการลดอะไรนะครับแล้วอีกอย่าง เขา คือผู้บริหารนะครับเขาสามารถ เปิดไลฟ์ เปิดช่องทางให้ partner เก่าๆใหม่ๆสามารถมาออกความคิดเห็นเพื่อพัฒนาระบบ และพัฒนาขีดความสามารถของ การจะเป็น แอป Driver ให้มันดีขึ้นนะครับเขาพูดง่ายว่าเขาสามารถเปิดช่องทางแล้วก็ให้ความสำคัญกับ partner นะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวผมจะกลับมาเล่าในคลิปต่อๆไปดีกว่านะครับ ต่อไปมาพูดถึง บริษัท BEEfast นะครับก็เขาได้เปิดตัวมาแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้เปิดใช้งานของแอปBEEfast Drive นะครับก็คือแอปในการจัดส่งอาหารจัดส่งสินค้า ต่างๆใน Delivery ดีกว่านะครับก็คือพูดง่ายว่าเดี๋ยวจะมี อีกช่องทางหนึ่งในการประกาศนะครับว่าเขาจะเปิดตัววันไหนนะครับตอนนี้พูดง่ายว่าเขายังพัฒนาระบบและรับฟังปัญหาต่างๆของทาง partner ของทาง partner ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านค้า ผู้บริโภค และ partner ผู้ขับขี่ในการส่งสินค้านั้นๆนะครับ ก็อยากจะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับของชาว Delivery ที่ทั้งเก่าทั้งใหม่ ผมถือว่ามันเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่จะมี แอป อะไรใหม่ๆของคนไทยที่เข้ามาแข่งขัน กันในท้องตลาดนะครับเพราะว่า ผมเชื่อว่าถ้าเขาได้รับฟังปัญหาต่างๆของทางค่ายต่างๆมาแล้วนะครับ คิดว่าผู้บริหารเขาสามารถจัดการและบริหาร การเงินบริหารการจัดเก็บบริหารการ ทำข้อมูลต่างๆในการเก็บ log ข้อมูลไว้ว่าอันไหนควรทำอันไหนไม่ควรทำอันไหนทำแล้วเป็นผลเสียกับบริษัทนะครับเพราะว่า หลักๆเลยการ เป็นผลเสียของทางบริษัทก็คือ มันมีการโกงขึ้นของ partner นะฮะก็คือการยิงงาน การยิงงานให้กันอย่างเงี้ยมันก็มีผลนะส่วนเรื่องการจ่ายงานยังไงราคาเท่าไหร่ต่อรอบวิ่ง ทางผู้บริหารเขายังไม่ สามารถสรุปได้นะครับเพราะว่าเขาอยู่ในการปรับปรุงและพัฒนาผมว่าเร็วๆนี้อาจจะได้เห็นอะไรดีๆแน่ๆเพราะว่า เขามีทีมงานที่ค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็เป็นมาตรฐานนะครับอยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆลองเข้าไปสมัครดูก็ได้นะครับหรือลองเข้าไปส่องไปศึกษาดูใน แฟนเพจเขาก็ได้เขาจะมีทั้ง Facebook มีทั้ง YouTube นะฮะก็ชื่อเลยครับลอง search ดูได้ BEEfast นะฮะก็คือ BEEfast Thailand เรานี่เองนะครับเป็นผู้บริหารของคนไทยนะครับ ผมคิดว่า เร็วๆนี้ถ้าเปิดตัวแล้ว อาจจะได้เห็นอะไรดีๆนะฮะก็คนอาจจะวิ่งยังไม่มากเท่าไหร่ก็ ถือว่า เป็นการโฆษณาให้แล้วกันนะครับผมไม่คิด สตังค์อะไรแล้วก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับทางบริษัทนะฮะคือเขาบอกว่าจะให้เสื้อผมแล้วก็จะให้ผมไปลอง เป็น partner ดู ผมก็ไม่ได้ว่าผมจะไปหรือยังไงแต่คิดว่า ยังไงเรามีโอกาสแล้วเราก็จะเข้าไปลองดูนะฮะว่าเขา มีช่องทางการ สร้างรายได้ให้เรายังไงนะฮะแล้วก็มีช่องทางในการ ทำงานแบบใดนะฮะต่างกับบริษัทอื่นไหมต่างกับ ค่ายอื่นๆไหมว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็สำหรับ การช่องทางการสมัครก็พี่เพื่อนก็ลองเข้าไปดูใน Play Store และ App Store นะครับ search คำว่า BEEfast มันก็จะขึ้นมา BEEfast Drive นะฮะ เพราะว่าผมก็คอยติดตามทางผู้บริหารเขานะครับก็เขาก็ค่อนข้างไลฟ์บ่อยนะครับก็ รับฟังปัญหาของเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะฮะก็ มีอะไรผมก็จะมาช่วยอัปเดตแล้วกันนะฮะช่องทางต่อไป จะต้องส่งเอกสารยังไงสมัครยังไง หรือ การ ลงทะเบียนอะไรตรงไหนอย่างเงี้ยนะฮะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆแล้วกันนะถือว่า ช่วยคนไทยนะฮะผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คืออยากจะลองให้พี่ๆ ลองดูนะครับ แรกๆผมว่าเขาน่าจะเปิดในกทม.ก่อนฮะอาจจะเป็นบางพื้นที่แล้วก็ค่อยขยับขยายกันไปนะครับสำหรับ เข้าใจนะสำหรับ แอป ใหม่ๆ มันมีปัญหาค่อนข้างมากนะในการสมัครในการส่งในการ นู่นนี่นั่นต่างๆนะครับเข้าใจครับเพราะว่า ขับมาหลาย partner ขับมาหลาย Delivery ค่ายแล้วกันนะครับก็คือรู้ปัญหาว่ามันอะไรดีอะไรเสียนะครับก็วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังต่อไปนะครับผมขอบคุณมากครับ